เผยราคา Xiaomi Mi 11T Series ขายที่ยุโรปเริ่มต้นที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด ให้จอ OLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เรียกว่าใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi สิบเอ็ด ที และ Xiaomi 11T Pro ซึ่งคาดว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน สอง รุ่นแรกที่วางจำหน่ายในชื่อ Xiaomi ที่ไม่มีคำว่า Mi อีกต่อไปแล้วครับ ล่าสุดก็ได้มีราคาวางจำหน่ายในยุโรปถูกเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเผยมาจากตัวแทนจำหน่ายรายหนึ่งในยุโรป ที่เผยรุ่นความจุ สีตัวเครื่อง และราคาวางจำหน่ายของ Xiaomi สิบเอ็ด ที และ Xiaomi 11T Pro ออกมาตามนี้ครับ Xiaomi สิบเอ็ด ที รุ่น แรม แปด กิก หรือรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หกร้อยสามสิบสามจุดเก้าหก ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ หกร้อยหกสิบจุดเก้าห้า ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีคือ สีน้ำเงิน Celestial Blue สีขาว Moonlight White และสีเทา Meteorite Grey Xiaomi Mi 11T Pro รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบแปดจุดหกเก้า ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้าจุดสี่สอง ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นสี่ร้อย บาท มีทั้งหมด สาม สีคือ สีน้ำเงิน Celestial Blue สีขาว Moonlight White และสีเทา Meteorite Grey ซึ่งราคาที่ยุโรปจะสูงกว่าประเทศอื่นๆอยู่นะครับ ส่วนสเปคของ Xiaomi สิบเอ็ด ที และ Xiaomi 11T Pro ตามรายงานล่าสุดระบุว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ที่มีค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ในรุ่น Xiaomi สิบเอ็ด ที ส่วนในรุ่น Xiaomi 11T Pro จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ส่วนในรุ่น Pro จะให้กล้องหลังความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ